สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mor Thoth 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2566 Mor Thoth อธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ Mor Thoth ดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมนะครับ ในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสกลับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวของคุณกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งก็ได้นะครับ Eight of Cups เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีจะมีคนเข้ามา เริ่มต้นความรักกันและกันนะครับ มีพลังงานของ The Star ความสุขความสมหวังการอธิษฐานขอพรกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเองในโปรไฟล์ของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ2ดาบการปิดกั้นการมีกำแพงการลังเลในการตัดสินใจนะครับ มีพลังงานของ6เหรียญเป็นพลังงานของความเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันกับอดีตที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์ของชาวธาตุลมตอนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่มีออร่าแห่งแสงดาวนะครับ มีพลังงานของคนที่ จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ตัวของคุณเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของในความคิดของคุณเป็นพลังงานของ The Hangman ความคิดที่มันยังติดแงกกับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ หรือยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของสี่ดาบเป็นพลังงานแห่งความเบื่อกับ ทุกๆอย่างเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาเบื่อกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานของ Wheel of Fortune จะ ดวงจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานของ ไพ่ใบนี้พลังงานของเอวาสนะครับ เป็นพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นและการพัฒนาที่ เป็นการที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มั่นคงนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะมีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Empress กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่ดูแล คนรอบข้างดูแลและเอาใจใส่คนที่ รัก นะครับคนที่จะมีพลังงานของ Eight of Cups จะมี คนที่เข้ามา เริ่มต้นความรักที่ดีซึ่งกันและกันนะครับหรือตอนนี้ชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานของคุณก็ได้นะครับ โฟกัสถึงเรื่องงานของคุณเรื่องสิ่งต่างๆของคุณเพราะมีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่ขยันเป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจเป็นพลังงานของคนที่วางแผนถึงเรื่องอนาคตของตัวเองก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมา เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของ ในความคิดมันเหมือนความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้มันเหมือนความรู้สึกที่มันยังติดแงกอยู่กับอะไรบางอย่างนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมก่อนนะครับ มีพลังงานของ King of Cup ความรู้สึก มีคนอยากที่จะกลับมาถือหัวใจกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีคนพลังงานแห่งการเริ่มต้นอยากที่จะกลับมาถือหัวใจกันไว้อีกครั้งหนึ่ง6เหรียญมันเหมือนเป็นการให้เป็นผู้รับไม่พอๆกันนะครับมีพลังงานแห่งความมั่นคงอยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นความมั่นคงซึ่งกันและกันอีก เพราะคุณคือ The Empress สำหรับเขาหรือเปล่ามีพลังงานแห่งความอึดอัดมีพลังงานแห่งความอึดอัดกับความรู้สึกกับความรู้สึกเดิมๆกับความรู้สึกเก่าๆกับปัญหาที่ผ่านมายัง เอาออกกับความรู้สึกเดิมๆไม่ได้นะครับมีพลังงานแห่งสองไม้เท้า ที่จะมองถึงอนาคตการวางแผน ไปข้างหน้าของคุณนะมีพลังงานนี้เข้ามานะครับมีพลังงานของ สี่ถ้วยความเบื่อกับสิ่งเดิมๆเบื่อกับสิ่งเก่าๆเบื่อกับการที่ ทุ่มเทให้กับใครแล้วไม่เห็นคุณเห็นค่า คุณ ใน การที่คุณทุ่มเทในการที่คุณเอาใจใส่เขาก็ได้นะครับมีพลังงานของสามดาบความผิดหวังความเสียใจมือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้หรือว่าเป็นคำพูดคำจาที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมีพลังงานของ6ดาบเป็นพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆการเดินไปข้างหน้าของคุณสู่เส้นทางของคุณการ เดิน ออกมาจากความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆมองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณ King of Pentacles กลับมาดูแลอยู่ในบัลลังก์ของคุณกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่มีอีโก้มีเป็นคนที่ไม่เข้าใจมีคนที่ คิดแต่ถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะครับมีพลังงานของ Four of Pentacles นะครับการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมี การกลับมาดูแลหัวใจของตัวของคุณการกลับมา เห็นคุณเห็นค่าที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งเพราะมีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Empress นะครับการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอีกครั้งหนึ่งการอธิษฐานขอพรต่อดวงดาวต่อจักรวาล จะนำทางการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่มาให้คุณนะครับ Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยน ไปแล้วนะครับการเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนการ move ออกมาการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดี อาจจะเป็นคนที่ชาวกุมลัคนากุมที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้นะครับ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ มีพลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ Wheel of Fortune คุณจะพบเจอคนที่ใช่ด้วยเซนส์ของคุณนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามา คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่เด็ด เป็นคนที่ เข้ามาชัดเจนซึ่งกันและกัน หรือเป็นคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานเดทเข้ามาเป็นพลังงานแห่งการจะเข้ามาพูดคุยกันช่วงนี้ของคุณอยู่นะครับ มีพลังงานของความผิดหวังความเสียใจ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความผิดหวังที่เสียใจไปแล้ว มันคงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ คุณจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวของคุณเอง กลับมา มองถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือความสุขที่ตัวของคุณ เรื่องต่างๆที่ตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับ โอกาสและทางเลือกต่างๆกำลังจะเข้ามา หาชาวธาตุลมนะครับ มีพลังงานแห่งการที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ตัวของคุณเอง ในความชัดเจนในความเด็ดเดี่ยวของคุณนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของ The Chariot ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลกรกฎอาจที่จะคิดที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ มีพลังงานของ Six of Pentacles เป็นพลังงานของการช่วยเหลือ การจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เรื่องเงินทองช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ8เหรียญเป็นพลังงานแห่งความตั้งใจความมุ่งมั่นการที่ทำงาน ในสิ่งต่างๆที่คุณหวังไว้อยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะครับ มีพลังงานของเดทจบเลิกลากันมาพ่อไม้แม่ไม้ อยู่ตอนนี้นะครับ มีพลังงานของ The Emperor ความหนักแน่นความชัดเจนในตัวของคุณเป็นชาวธาตุไฟนะครับ เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะ มีพลังงานของ3เหรียญเป็นพลังงานแห่งการพูดการคุยการเจรจาการติดต่อการพูดคุยอะไรกันบางอย่างนะครับ มีพลังงานของจัสติก การกลับมาคิดการกลับมาวางแผนในตัวของคุณการกลับมาวางแผนสิ่งต่างๆ เรื่องความสุขของตัวของคุณเองก็ได้นะครับ เรื่องความสุขของตัวเองเป็นชาวลัคนาตุลที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของคนที่ โฟกัสถึงสิ่งต่างๆ การวางแผนแบบแผนให้กับตัวเองจัดระเบียบให้กับตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ คนจะรู้ได้ทันทีนี่แหละ เพราะมีพลังงานของ Wheel of Fortune คุณจะรู้ได้ทันทีเหมือนโชคชะตานำพาให้คุณได้พบเจอคนที่ใช่ พบเจอเหมือนคู่ เป็นพลังงานไพ่คู่นะครับ เป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่กัน โชคชะตาจะนำทางให้เหมือนเป็น The Emperor กับ The Empress เข้ามาพูดคุย เข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ The Lover เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น อยู่การพัฒนาในความรัก เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่ดี ความรักที่ดีนะครับ มีพลังงานของ ก้าวไม้เท้ายังมีกำแพงกับความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆอยู่หรือเปล่า กับความคิดที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ มีพลังงานของ Strength กลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานของคนเก่งคนที่มีคนที่ เป็นคนที่เอาใจใส่คนทุกๆคน เป็นคนที่ดูแล เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนที่ เรารักก็ได้นะ คอย support คอยช่วยเหลือสิ่งต่างๆ กับคนที่เรารักนะมีพลังงานของความพยายามความประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ จะดูถึงความพยายามของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของความที่มานิ่งขึ้นกลับมามีเสน่ห์กลับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆ ของตัวของคุณเอง กลับมา มีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเอง คุณจะเป็นการที่ไม่ได้เป็นการที่รีบร้อนในความรักในความสัมพันธ์ เพราะมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณ กับคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับ มีพลังงานของคนที่แอบสืบแอบส่องกันอยู่มานะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands ตอนนี้ชาวธาตุลมอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงาน เรื่องสิ่งต่างๆ เรื่องการวางแผน ต่างๆของคุณอยู่ช่วงนี้ก็ได้นะครับความรักจะมีคนที่เข้ามา เป็นคนที่ใช่นะ เป็นคนที่เหมือนโชคชะตานำทางให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน มีพลังงานแห่งการเริ่มต้น มีพลังงานของเจ็ด ถ้วย เป็นพลังงานของโอกาสต่างๆ จะเข้ามาหาคุณนะครับ เป็นทางเลือกต่างๆ ที่จะเข้ามาตอนนี้ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน แต่คุณ จะเป็น Eight of Swords เป็นพลังงานแห่งความชัดเจน ความจริงใจ ความ จะดูถึงความตั้งใจ จะดูถึงความจริงใจกับคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณทุ่มเทให้ เคยทุ่มเท เคยเอาใจใส่ มันเหมือนเป็นคนที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว แต่ตอนนี้คุณจะเป็นการที่มันเหมือนเป็นพลังงานของ Justice เป็นการที่ให้และเป็นผู้ได้รับ เป็นความเท่าเทียมกัน เป็นความเอาใจใส่ ดูแลซึ่งกันและกันประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันสองถ้วยเป็นพลังงานแห่งการ ที่ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นถ้วยคืออารมณ์และความรู้สึกความรักที่ดีให้แก่กันและกัน รักและเอาใจใส่กัน ทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาครับ มีพลังงานของ The Hangman ยังลืมสิ่งเก่าๆยังลืมสิ่งเดิมๆไม่ได้ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้หรือเปล่านะ มีพลังงานแห่งความขัดแย้งกับความขัดแย้งนะครับมีพลังงาน5ดาบนะมีพลังงานแห่ง6ไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเป็นพลังงานแห่งการที่จะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไป ในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานของ9ดาบ9ไม้เท้าเป็นพลังงานของคนที่ กลับมาคิดกลับมาทบทวนสิ่งต่างๆกับสิ่งที่ ผ่านมากับสิ่งที่มีเหมือนความขัดแย้งเหมือนความที่เป็นผู้เสียสละอยู่ฝ่ายเดียวการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งคุณอยากที่จะได้คนที่จะเข้ามา เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นคนที่เริ่มต้นที่ดีด้วยกันเป็นคนที่ เติมเต็มกันและกันนะครับมีพลังงานของ The Lover จะมีคนที่เข้ามาเริ่มต้นความรักกัน มีพลังงานของ Eight of Wands เริ่มต้นที่ดีด้วยกันนะครับมีพลังงานของความเหนื่อยกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาเหนื่อยกับความทุ่มเทที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของ2ดาบ2ไม้2เหรียญนะครับความพยายามจะดูถึงความพยายามที่ของคนที่จะเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของความขัดแย้งความไม่ได้เข้าใจกัน การที่ อาจกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นการที่ไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นความขัดแย้ง จากปัญหาเรื่อง บุคคลอื่นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของพวกคุณทำให้ความมีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจมีการที่ มองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับสิ่งที่คุณอยากทำ กับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ที่มือด้วย ทำด้วยมือของคุณเองนะครับมีพลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีพลังงานของ Devil เป็นพลังงานของคนหลอกลวงเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้อยู่ช่วงนี้อาจจะ ต้องระวัง ทางสื่อออนไลน์สักนิดนึงนะครับมีพลังงานของ Devil กับการสื่อออนไลน์นะครับมีพลังงานของ The World การเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาการเรียนรู้กับ ความ ทุ่มเทความเอาใจใส่การที่ยัง เอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้เป็นพลังงานแห่งความคิดกลับมาคิดกลับมาทบทวน ในตัวของคุณกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่คุณเจอมาก็ได้นะครับอยากที่จะเริ่มต้นใหม่จะมีการพบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่เข้ามาพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันในวันเวลาที่คุณเดินออกมาในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆในการที่จะเป็นเหมือนการที่ เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง Knight of Swords เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งเป็นพลังงานแห่งการมุ่งมั่นการฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปข้างหน้าของคุณนะครับจะมีคนที่เข้ามาเหมือน กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันในวันเวลาที่คุณ move on ออกมากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จะมีคนที่ใช่จะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มจะมีคนที่มาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน มีพลังงานของ4ดาบนะครับช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะพักผ่อนบ้างนะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ อาจจะเหนื่อยกับปัญหาที่เข้ามาอาจจะเหนื่อยกับ การทำงานกับความพยายามที่ทุ่มเทสิ่งต่างๆกับการแข่งขันไปข้างหน้าของคุณอาจที่จะการที่จะมองถึงอนาคต ความมั่นคงข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ The Hermit อาจจะ ช่วงนี้อาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานไพ่ เป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะครับมีพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความรู้สึกในความเติมเต็ม กลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง หัวใจเนี่ยคือหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขความรักของคุณที่จะมอบให้กับคนที่ใช่ให้กับเหมือนคนที่ โชคชะตานำทางให้คุณกับเขาได้มาเจอกันได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะครับ มีพลังงานของ2 Knight of Pentacles นะครับกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเอง โสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของ2ถ้วยเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน Justice มีความยุติธรรมซึ่งกันและกันมีพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดมาคุยการพูดถึงเรื่องอนาคต ไปด้วยกันนะครับชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับมีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจ ที่จะพบเจอกันในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันเหมือนพลังงานที่เข้ามานะ เหมือนมีสองถ้วยเข้ามาเป็นจัสติกความยุติธรรมความเท่าเทียม กันและกันเหมือนจากสัญญากันมาจากอดีตชาติก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะครับเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำทางคนที่ใช่ จะนำทางคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันมาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ ของกันและกันนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ